ค่ะ
มาเลยค่ะมาชมกันต่อคันนี้ 70 ค่ะ 70 คันนี้ค่ะกับ isuzu mu7 คันนี้ลูกค้ารถ 11 71เครื่องยนต์3,000 ซีซีคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคุณลูกค้าตรวจสอบพิจารณากันได้เลยนะ 70 ไปแล้วคันนี้ 180,000 บาท
รับไหมคะ
ออนไลน์เปิดราคามาให้ราคามากขึ้น2,000ที่ราคา1,200ที่ร้านแล้วค่ะราคาไปต่อแล้ว1,200ที่ร้านนะสู้ต่อไปต่อเลย4,000ราคาไปต่อ1 8 4นะสู้ต่อไหมคะ1 8 4 8 6ราคาไปต่อ1 8 6 8 8ราคาไปต่อแล้วค่ะอีกสมัยให้ได้กดได้ยกได้นะ1 8 8ตอนนี้อะไรค่ะ90ไหมลูกค้ากดได้ยกได้นะ1 8 8อะไรแสนประมาณพันนับหนึ่งแสนแปดหมื่นนับสอง
นับหนึ่ง นับสอง
180,000 บาทลูกค้าอะไร 90 92ที่ร้านค่ะ192,000ที่ร้าน192,000นับหนึ่ง 194,000ราคาไปต่อ194,000
เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง
194,000นับหนึ่ง 194,000 ราคาไปที่ราคา198ที่ร้าน190,000
อะไร เปลี่ยนค่ะ
200,000 บาทมาแล้ว200,000 บาท200,000 บาท2,000 ไปต่อ 240,000ที่ร้าน240,000
เปลี่ยนค่ะ
6,000ที่ร้านค่ะ2,000ที่ร้านค่ะ200,000 1,000ไปต่อ200,000 2,000ที่ร้านค่ะ200,000 12,000ที่ร้านค่ะ1414ที่ร้านค่ะ 6,000 ราคาไปต่อ121618ราคาไปต่อค่ะ210,000
อะไร เปลี่ยนค่ะ
220,000 บาท224,000ราคาไปต่อ 22426ราคาไปต่อ222,600ราคาไปต่อ226ตอนนี้อะไร221,000นับหนึ่ง 208,000ไปแล้วลูกค้า228ตอนนี้อะไรสู้ต่อไปต่อเลยสบายให้ได้กดได้ยกได้นะ228อะไร30,000มาแล้ว210,000
อะไร นับหนึ่ง
210,000นับหนึ่ง 210,000นับสอง
นับหนึ่งนับสอง
220,000บาทลูกค้าออนไลน์นะ2ไป30 2 8 230,000 บาทลูกค้าออนไลน์ 2,000ออนไลน์พี่เดียว212,000
อะไร
4,000ราคาไปต่อ214,000 210,000ลูกค้านับหนึ่ง 214,000 6,000ราคาไปต่อ236ออนไลน์สู้ต่อไปต่อได้เลยค่ะ236ออนไลน์นะ211,000นับหนึ่ง 211,000นับสอง 236,000 บาทลูกค้าออนไลน์นะคะ30575
นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
236,000 บาทที่คุณลูกค้าออนไลน์ นับ สามเลยค่ะ
236,000 บาทลูกค้าและปรับเลย30575 30575นะประมาณ236,000 บาทอะไรได้ไหมนะขอบคุณค่ะ มาชมต่อลูกค้านี้71นะต่อบริการเลยค่ะ71ลูกค้ามาดูกันที่สนาม